สวัสดีค่ะ ฉัน ครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำข้าวเกรียบรสปลาร้าสับ เราใช้ปลาร้าสับสำเร็จรูปเลยนะคะ ที่มีขายทั่วไป แล้วก็เพิ่มด้วยใบมะกรูด เกลืออีกเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ วัตถุดิบหลักใช้แป้ง 400 กรัม ปลาร้าที่สับประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด 1 ช้อน เกลือเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่จะนวดเอามาผสมเครื่องก่อนเลย อันนี้เราชั่งมาแล้วนะคะ เหลือ 400 กรัมเท่านั้นนะ รสชาติตามชอบเลยนะคะ เพื่อนอาจจะใช้วิธีการชิมก็ได้ค่ะ เกลือค่ะนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา ใบมะกรูดนะคะ โรยไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกไปทั่วๆ เป็นเส้นไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราตัด เขาจะเล็กเองนะคะ สับนะคะ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ เพื่อน ใส่ไปช้อนกว่าๆก่อน ชิมก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะเค็ม เพื่อนต้องคลุกแป้งทั่วๆก่อน พอคลุกได้แบบนี้เราก็เอาน้ำร้อนใส่เลยค่ะ น้ำร้อนต้องร้อนจัดนะคะ ราดแล้วต้องสุกแบบนี้นะคะ เพื่อน ใสๆแบบนี้เลยค่ะ ในขณะที่เขายังร้อนอยู่ ใช้ทัพพีก่อนนะ จะได้กลิ่นปลาร้าเลยค่ะ เราเคยทำรสแกงเขียวหวาน รสแกงส้ม ไปแล้วก็อร่อยดีค่ะ เห็นหลายๆท่านนะคะ ชอบทานปลาร้า ปัจจุบันนี้ยำทั้งหลายก็ใส่ปลาร้านะคะ เราก็จะมาทำข้าวเกรียบ ทำแล้วเดี๋ยวจะไปให้นักชิมนะคะ เขาชิมว่าเป็นอย่างไรบ้าง แป้งแห้งนะคะ เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง ใช้ผีช่วยไปเรื่อยๆนะคะ ก้อนได้2ก้อนนะคะ ห่อแลบแล้วนึ่งค่ะค่ะ วางนี่เลยนะเพื่อน เอาแรปกดนะคะ หมุนเลยค่ะ ได้แบบนี้นะเพื่อนนะ ทำจนเสร็จ เสร็จแล้วแบบนี้นะเพื่อนนะ พยายามให้เขาเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าเวลาเรานึ่งจะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็มาวางนี่เลยนะเพื่อนนะ เราจะใช้เวลาในการนึ่ง 30 นาทีอย่างน้อยนะคะ มาดูกันอีกรอบค่ะ ข้าวเกรียบปลาร้าสับของเรานะคะ เรานึ่งมา 30 กว่านาที สุกดีค่ะนะคะ ตอนนี้ยังอุ่นอยู่ เดี๋ยวพอเย็นแล้วเราจะเข้าตู้เย็นในช่องผักนะคะ 1 คืนแล้วก็มาหั่น ผ่านการแช่นะคะ ในตู้เย็นมา1 คืน นะคะ แข็งแล้วค่ะเซ็ตตัวแล้ว ทีนี้เราก็จะมาหั่นตากค่ะเพื่อนที่เขาแช่ตู้เย็นเพื่อต้องการให้หั่นง่ายๆนะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ พยายามหั่นบางๆนะเพื่อนนะ แบบนี้เลยเพื่อน หั่นแล้วเราก็จะไปตากค่ะ นะคะ ใส่คอนโดตากเลย หั่นเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตากกันเลยค่ะ นะคะ ข้าวเกรียบปลาร้าสับของเรานะคะ เราใส่คอนโดตากแบบนี้เลยค่ะเพื่อน แห้งแล้วเดี๋ยวทอดให้ดูนะคะ ข้าวเกรียบปลาร้าสับค่ะเพื่อน นะคะ แห้งสนิทแล้วนะคะ พร้อมทอดแล้วค่ะกันเลยนะคะ เราเติมน้ำมัน วอร์มน้ำมันก่อนเพื่อนนะ พอวอร์มน้ำมันแล้วเอาชิ้นเล็กๆนะคะ ทดลองก่อนนะคะเพื่อน ถ้าเขาฟูแบบนี้ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลยเพื่อนก็ หรี่ไฟลงนะเพื่อนนะ พอเหลือไปไฟกลางนะคะเอาใส่แล้วก็คนค่ะ ขึ้นเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าก็ทอดง่ายนะคะ เป็นชนิดเค็มนะคะ มันเป็นเค็ม นะคะ จะทอดง่าย เราจะทอดแค่นี้นะเพื่อนนะ เท่าที่เรา จะทานค่ะ ข้าวเกรียบปลาร้าสับนะเพื่อนนะ ทอดง่ายค่ะ ทอดง่าย สีสวยนะคะ น่าทานมาก นะคะ ที่แน่ๆคือกลิ่นปลาร้าค่ะ หอม นะคะสำหรับคนชอบ และเราก็เพิ่ม ใบมะกรูดเข้าไปยิ่งอร่อยขึ้น ไม่ต้องทอดหมดนะคะเพื่อน เก็บไว้เป็นแบบนี้นะคะ ได้เป็นปีนะคะ ไม่ต้องทอดหมด ใส่ถุงมัดแน่นๆเก็บดีๆนะคะ ไม่ให้ความชื้นเข้าใช้ได้เลย เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ นะคะ หลายๆท่านอาจจะมองหาอาชีพอยู่ นะคะ ลองทำทาน ทำอร่อยแล้วทำขายเลยค่ะ อาหารที่เราสามารถออกมาหลายๆรูปแบบนะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนชมแล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับการแปรรูปอาหารชนิดต่างๆของเราอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ